มาสอนทำสไลม์สูตรบอแร็กซ์นะคะ หรือว่า
ไม่ต้องมี
กลีเซอรีนบอแร็กนะคะ
ก็ได้มั้ง
เราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ โอเค อุปกรณ์อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นกาวค่ะ อันนี้เราจะใช้เป็นกาวลาเท็กซ์หรือกาวน้ำใสก็ได้นะคะหุย มันติดกันเมื่อกี้ เพิกค่ะ แล้วก็จะมี ถ้วยสองใบ ภาชนะสองใบนะคะ แล้วก็มีนี่ที่คนสองอัน
พี่ขิม
ก็จะมี
สวยมาก
กากเพชรค่ะไว้ glitter นะไว้ตกแต่ง
มา
ก็มีนี่ค่ะกลีเซอรีนบอแร็กเอาเอาได้ไหม เนี่ยกลีเซอรีนบอแร็กไม่รู้เห็นหรือเปล่า ก็จะมีโอ้ย สีนะคะ เราจะเลือกเป็นสีอะไรก็ได้นะ ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขั้นตอนนะคะเราจะใส่เนี่ยค่ะกลีเซอรีนบอแร็กลงไปหนึ่งช้อนชาเท่านั้นนะ เราจะไม่ทำเยอะ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ
อ้าวยังไม่ทำเหรอ
ใส่ไปหนึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่น้ำอ๋อลืมบอกไปว่าอุปกรณ์มีน้ำ
พี่คิมพี่คิม
น้ำลงไปอีกสองช้อนชาค่ะ สอง ช้อนชา
สวัสดีค่ะ
แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ มันก็จะเป็นน้ำใสๆแบบนี้เลย เราสามารถทำเป็นสไลม์ใสๆก็ได้ แต่ว่าเราไม่มีกาวน้ำใสไปหาซื้อแล้วก็ไม่เจอ ขั้นตอนต่อไปนะ กาวค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แล้วก็จะใส่กาวลงไปนะ ปริมาณที่ต้องการใส่ลงไปในถ้วยนี้นะ นี่ ใส่ลงไปตาม เฮ้ย ขวัญ
ขวัญ
ตามที่เราต้องการ ไม่ต้องเยอะมากนะ ก็ใส่ลงไปอ่ะ
พี่ขิมหนูว่าหนูจะเอาเอากาวอ่ะ
พี่ตูน
ให้มันให้มันหมดเลย
พี่ก็ใช้เกือบหมดแล้วเนี่ย
แกพี่ตูนเหลือเท่าไหร่
นะคะ
เนี่ยมันมันต้องเอา
แล้วก็
ของใครอ่ะ
ของพี่
คนคนคนอ๋อลืมบอกไปว่ามีอันนี้ด้วย อุ๊ย จอห์นสัน
อุ้ยติดมือเลยอันนี้ของพี่ตูน
บอดี้แคร์ นี่นะ
เย้มันอยู่ใกล้หลุมมันจะเข้าหลุมหมดพี่ตูน
ลืมนะคะบอก
อะไรหลุม
แล้วก็ คนก่อนนะเพื่อให้เนื้อมันแบบ
อันนี้ยี่สิบแล้วเนี่ย นี่ยี่สิบแล้วเนี่ย
นุ่มๆ เนียนๆก่อน
แต่มันดูเหมือน
ยี่ยี่สิบนุ่มๆ
นี่นะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ จอห์นสันนะ
พี่ขิมตันสันมาสิ
เดี๋ยวค่ะ แป๊บนึงย้ายอย่าเพิ่งมันกำลังจะหมดเดียว
ทุกอย่างเราจะเป็นสีขาวหมดเลยนะคะ
โอ้ย
เยอะเกินนะ ไม่เป็นไรละ แล้วก็คนให้จอห์นสันกับกาวเข้ากันเลย
แทนน้ำค่ะ
ค่ะ
อุ้ย
แล้วก็ <laughs> จอห์นสันเราจะมี อ่ากลิ่นที่หอมนะคะ
หอมเย็นเป็น
เย็นเหรอ
เออเย็น
แล้วก็ขั้นตอนนี้เราก็จะใส่สี เราจะเลือกเป็นสีชมพูเราก็เลยต้องใช้สีแดง
ของใครอ่ะ
ของพี่
นะ
ของพี่อะไรนะพี่ตูน
ใส่ลงไปก่อน ของเราเราต้องทำเยอะกว่าเพื่อน
แดงเป๊ะ แดงเป๊ะ
ใช่ค่ะโอ้พี่ขิม
แดงเป๊ะๆของพี่เรา
นี่นะ
เราจะคน
มันจะเป็นแบบว่าชมพูพาสเทลมาก อย่าเพิ่งค่ะ
ของเราก็เป็นชมพูพาสเทลโอ้พี่ขิมมาเป็นชมพูเป็นบานเย็นของหนูเป็นชมพูพาสเทล
นี่
หืมอันนี้อันนี้ชมพู
นี่นะ อันนี้พาสเทลมากกว่า
ไม่ใช่บานเย็น
หนูพาสเทลน้อยกว่าไง
นี่ อุ้ยมันนี้มันยืดถึงนี่ล่ะ เป็นเพราะเราใส่อะไรลงไปนั่นเลยเสร็จแล้วก็จะใส่น้ำยาบอแร็กซ์ลงไปนี่เลย ยาที่เราผสมตอนแรกนะ
บอแหลกน้ำนะใช่ใช่บอแหลกน้ำ
ใส่ลงไปตอนแรก
ไม่ใช่บอแหลกน้ำไม่ใช่บอแหลกห้อง
อ๋อลืม ใส่กากเพชร ลืมตลอดเลย อันนี้แล้วแต่นะคะ ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้เหมือนกันเลย เราใส่เพื่อความ
เรา แต่เราไม่ใส่
ดี นี่เราไม่ใส่
ไม่สองน้องแหม
อย่ามาทะเลาะกันนะคะ
อ๋อ แล้วก็
เขาไม่ขิมไม่ใช่น้อง
คนเลยค่ะ ลืมอะลืมใส่ตั้งแต่ตอนที่กาวมันยังเหลวอยู่
นะคะ นี่นะคะเราก็จะมานวด
นี่นะเนื้อก็จะเป็นประมาณนี้แหละ
นี่มันสลามของลูกค้านะคะ
นะคะ เราทำให้ลูกค้านะ มีทั้งหมดสามสีด้วยกัน
นี่เป็นสี
มีสีเขียว
เขียว
เขียว
สีฟ้า
สีสุด
แล้วก็สีขาว
แล้วก็สีขาว
อันนี้เราทำให้ตัวเองสีชมพูอันนี้ข้างในก็จะเป็นสีขาวนะคะ
เนี่ยแหละ สวยเลยแหละ นะใส่ลงไปทีละช้อนนะคะ น้ำบอแรก อย่าเพิ่งใส่เยอะนะ ถ้าใส่เยอะเกินไปเนี่ย ก้อน ก้อน ก้อนสลามเราก็จะแข็งจนเกินไป
ขวัญดูจับดู
นะคะ เนื้อมันก็จะแบบ น่าเริ่มหนืดแล้วเห็นปะใส่ไป
พี่คิม
ติดมือติดมือ
แค่สองช้อน
ของของพี่ไม่ติดเด้
เราใส่ไปสองช้อน
อันไหน อันนี้น่ะไม่ติด
ของตัวเองอ่ะเราจะทำดีมากที่สุด
อันนี้น่ะไม่ติดอุ้ยแข็งเลยอะทำไมนี่แข็ง
อุ๊ย
ขวัญขวัญ
จังเลยอะ ชีนี่แข็งมากเลยอะทำไมมันแข็งเงี้ย
เนี่ย ของเราแผ่บางได้นะคะ
ก็ก็มันไม่ได้นะเนาะ
ที่ใส่น้ำยานั้นเยอะเกินไปจริงๆอะ
ไหนพี่คิมคนรีบคน
ยังยัง นะคะ ก็คนมันก็เริ่มเกาะตัวกันเป็นก้อนเออ
ไม่พี่คิมหนูจะทำให้กาวมันหมดเลยเด้แล้วแล้ว ขวัญอย่าเล่น
เขาพี่ตูนอะสวยที่สุดเลย
การ์ตูนก็ซื้อกาวน้ำใสมาฝากหน่อยสิ เราขอใส่ใส่คนๆไปเรื่อยๆนะ โอเคเราใส่ใส่คนๆจนมันจะหมดแล้ว อีกนิดนึงแล้วกัน
มาไป
มันจะแข็งไปอ่ะ
มันจะเป็นวงเล็บ
ถ้าแข็งว่ามีการแก้นะคะ เนี่ยเราคนจนมันแบบอย่างนี้ละ
คือ
ถ้ามันแข็งจนเกินไปแล้วแนะนำให้ใส่นี่
เอานี้ไปแก้ดีไหม
Johnson Body Care เหมือนเดิม แต่ว่าอันนี้เราจะใส่ไม่เยอะ
เดี๋ยวก็เปลืดขึ้นมาอีกนะพี่คิม
<laughs> นี่นะ แล้วก็คนไป เนื้อมันก็จะแบบว่า
เราจะแก้ในการใส่จอสันเบบี้แคร์
body ค่ะ ไม่ได้เบดี้ ก็จะคน
นี่เหลาสีไม่เสร็จเลยค่ะ
แล้วมันก็จะแบบเป็นก้อนๆแล้วนะ
ให้เหลาเหลือนิดเดียว
ดีมากเลยอะ
ขอคนหน่อยสิพี่ตูน
แป๊บนึงนะ พี่ขอคนนิดนึง
มันคล้ายๆกับผงบอแรกเลยนะตัวเนี้ย
อ่ะ เว้ย
ดีมาก
คนห้ามใส่นั่นสิ
เราเพิ่มอ่า Johnson Body Care นะ
นี่คะเราก็จะมา ดู
เพื่อให้มันแบบนุ่มนิดนึง แล้วก็แบบ
ของใครน่ะ
คนให้เข้ากันเลย
ของพี่มันติด
ของพี่ตูนไม่เป็นไรหรอกของพี่ตูนอ่ะ
นี่นะ
ของพี่มันติดมือ
นี่ยืดด้วยแหละ
ของพี่
ถ้าใส่อ่าอ่าบอแรก
ทำของของเราก็จะทำลูกติดลูกโดนแบบนี้
ถ้าเราใส่บอแรกเข้มเกินไปก็อาจจะอันนั้นได้
เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่แบบนี้ด้วย
นี่นะ อ่ะ
สวยมาก
อ่ะ โอเค เราจะออกมานวดกันเพื่อ
แล้วก็จะใส่บอลเหล็ก
ให้เนื้อมัน
ขวัญ
เลยนะคะบอลเหล็กว้าย
กลืนมือ
ขวัญ
สีน้อง
เดี๋ยวเราผสมบอแรกให้น้องก่อนนะ
สีมันเปื้อน
โอเคเราจะมานวดนะ
ขวัญต้องทำแบบนี้
เนี่ยเนื้อมันแบบว่า
อ่ารู้อยู่นะ
นุ่มมากเลย
พี่ตูนขา
นี่ยืดแพ้ได้บ้างแต่ว่าถ้าใช้เป็นกาวน้ำใสอ่ะจะดีกว่านี้
อุ๊ย
อุ๊ย ตกไปแล้ว
ของเราไม่ใส่
พี่ครีมมันยังไม่หมดอ่ะ
น้ำกากเพชรเราจะแผ่บางเยอะมาก
ก็เอาให้มันหมดเลย
แล้วเราแล้วเราจะเอาอะไรมาใส่กระปุกพวกเนี้ย
เนาะวางอยู่ นี่เรากำลังทำของน้อง แล้วตอนนี้ของน้องก็ เริ่มได้ที่แล้วล่ะ คนดีๆ นะคะ
เอาค่ะลงไปเซ
เนื้อนุ่มมากเลยใช่ปะ
สวยอ่ะ
กากเพชรอะถ้าใส่เยอะเกินไปมันจะแผลบางไม่ค่อยได้นะ
นุ่มมาก
เราไม่ใส่เลย
นี่แผลบางแล้วก็
ไหน ไหน หยุดหยุด
แล้วมันมีเสียงจิ้มฟินด้วยนะ
มันติดมืออยู่เลยอะ
เนี่ย ขวัญลืมใส่จอห์นสันเบบี้แคร์
ขอโทษนะคะมีกล้องผ่าน เออขวัญยังไม่ได้ใส่จอนสายมันจะนุ่มได้ไงล่ะ นะ
คนเลย
นุ่มมากเลยนะ ก็เดี๋ยววันหน้าเราอาจจะมาสอนทำแบบเป็นกาน้ำใสก็ได้
มันเป็นก้อนแล้วอะแล้วก็ นั่นแล้วอะ
อะไรประมาณนี้ ยืดการ์ตูนมาหลังการ์ตูนซื้อกาน้ำใสมาด้วยนะ
ค่ะ
โอเคไหมคะ
อุ๊ย ยุงทำไมมันตายอยู่ตรงสลามฉันนะคะ
แล้วก็การ์ตูนก็ลองไปซื้อ
พี่ขิมยุงมันตายอยู่บนสลามหนูน่ะ
แต่ว่ามันกลิ่นละมุนละไมมากเลย
ยุงเลยมาตาย
หอมมากเลยนะคะ
นี่นะก็จะติดมือนิดนึงก็อาจจะใส่บอแรกซ์
อ้ายน้อง
เพิ่มลงไป
นุ่มไหม
แต่ไม่ต้องยืนนะ แล้วก็
คน
ออกมานวดเลยจ้า
ใส่เยอะๆจังเลยพี่ตูนโอ้ยโอ้ยกินกินกินกองกองกินกิน
อุ๊ย ขวัญ
เฮ้ย อะไรกัน
มันเป็น อุ๊แสบ
เป็นอะไรกัน
โดนมาแหลกแสบไปเหรอ มันไม่เห็นน้องโดนแสบเลย
บอแลกเหรอ โดนบอแลกเหรอ
อืม
น้องตะเกียบไม่เห็นแสบเลย
เออ
น้องโดนเต็มมือแต่ไม้อ่ะ
นี่นะ ขวัญหยับมาให้พี่เหลือ
พี่ตูนแพ้เลยแบบบอลแหลก
ที่ให้พี่การ์ตูนหน่อย
อะไร ไม่ไม่แพ้
พี่ตูนแพ้บอลแหลกไปเปล่าเนี่ย
นี่มันเป็นยาชนิดหนึ่งอะซื้อมาจากร้านยา
ซื้อมาจากร้านร้าน
ลอง ร้านยาจริงๆ
ไหน
ก็ไปบอกเขาเลยว่ากรีนสรีนบอแรกมี
ขวัญ
ยัง
ไหมคะ
ไม่เสร็จมันเหลือ
เขาก็จะเอามาให้เรา
ขวัญไม่ขวัญขวัญต้องทำแบบนี้ไม่งั้นมันจะไม่นิ่ม
แต่ว่าร้านไหนไม่มีเขาก็จะบอกว่าไม่มี
มันยังไม่เสร็จนะพี่ตูนมันยัง
ไม่เชื่อว่าขวัญลองทำดูสิ
ไม่เชื่อพ่อขวัญ
มันยังไม่เสร็จ
อ่ะ ดูสิ
มันยังไม่เสร็จนะพี่
นิ่มไหม
โอเค เรามาถอนซ้ำอีก
ตูน เข้ามาใหม่
หนึ่งอย่าง
เอามาเร็วๆพี่จะทำสีนี่
แต่ เราจะใส่กาวไปแค่นิดเดียว
เร็วๆขวัญพี่จะทำนี่
ถ้ามันเหลือสีพี่ตูนทำไม่ได้มันจะไปปนของพี่ตูนนะดิ
นะ
ไม่เป็นไรพี่ก็ทำสีชมพูสิ
โอเคเราก็จะมา อุปกรณ์เดิมค่ะ แต่ว่าเราจะใส่กาวลงไปให้น้อยนิดนึง อย่าใส่เยอะ
เพราะว่า
ตาของดิฉันเหลือคนเดียว
แล้วก็จะเอาเป็นสีฟ้า
งั้นเราก็จะ
ใช้ สีน้ำเงินนะ ไม่ต้องเยอะมาก
ลูกค้าพี่ตูนของเละละคนให้เข้ากันเลยดีกว่า
ไม่มีนะคะ เก็บเนื้อสลามกัน
ลูกค้าพี่ตูนเริ่มแข็งแล้วพี่ตูนอันนี้ก็เริ่มแข็งแล้ว
ไม่มีกล่องใส่
ยังนุ่มอยู่เลย เอาพี่ครีมแล้วแล้วหนูจะทำยังไงดีอะ
ทำยังไงอะไม่มีกล่องใส่อะ ก็ไม่รู้สินะ
ใส่กล่องเลยน้องนี่ก่อนก็ได้
เออขวัญมีกล่องให้พี่การ์ตูนยืมปะ
เออขวัญพี่ขอยืมหน่อยนะ
สักสามกล่อง แล้วก็คนให้สีกับกาวเข้ากัน ถ้าสีเข้มเกินไปก็เพิ่มกาวได้นะ
เราก็ต้องเอาน้ำมาใส่ถ้าเกิดอยากได้กาวเยอะๆนะคะ
เฮ้ยทำไมมันเริ่มเป็นก้อนแล้วอะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะใส่กาวเพิ่มดีกว่า เลือกเสร็จ
อันนี้พอใส่สามอันได้อยู่นะพี่เขียมกับอันนี้เราไม่ต้องเอาแล้วพี่เขียมเพราะอะไรรู้ไหม
เอาไปทิ้งเลย
ขิมจับปุ๊บพี่ขิมจะรู้สึกแหละ
แข็งมาก เอาไปเลยเอาไปทิ้งเลยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
โอ้โหแข็งมาก
ให้ไม่ใช่ให้
เราใส่กาวเพิ่มอีกนิดนึงดีกว่า
เหม็นมาก
ฝา
เหม็นมาก
มีแต่กลิ่นอันนั้นอะ
เราจะหากล่อง
นี่นะคะคือสไลม์ที่แย่ที่สุดที่เราเคยทำมานะคะ
เราไม่ได้ทำ อย่านะ
อู้ยแข็ง
อุ้ยน่ารักอ่ะ
สูตรที่การ์ตูนบอกว่าชอบอันนั้นแหละทำมาจากไอ้ตัวนี้
เหรอ
เออ แต่พี่ใส่น้อย ไม่มีส่วนผสมของกาวด้วยแหละอ่ะการ์ตูนเอามือออก นะเราใส่กาวเพิ่ม
พี่คิมอันนี้หนูผสมพี่นี่นี่หนูผสมน้ำนะนี่
เออ การ์ตูนมีคนเรียกแล้ว บอกแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงค่ะคุณยาย
นี่นะ
เราใส่เสร็จยัง
คนแล้วก็จะเป็นแบบอ่อนๆอย่างนี้
อย่าให้มันติดกันนะอ้าว
ขวัญใส่ใส่พี่หน่อยอันนี้
มันจะติดกัน
แล้วก็จะใส่ตัว
ใส่กล่องให้พี่หน่อย
ไหมอ่ะจะติดกันไหมอ่ะ
นี้เพิ่ม คือแบบต้องใส่เยอะมาก
ใส่ของลูกค้าไหมล่ะ ไม่รู้กลมเหรอ เดี๋ยวพี่ตูนค่อยวางนะมันจะไหลพี่ตูนมันจะมันก็ไหลโดนกันอยู่ดีประมาณนี้มั้ง
เออ
แต่ของลูกค้าใส่เข้าไป
ใส่ลงไปเยอะ มันจะไหลนะ
ของตัวเองก็เอาไปหากล่องใส่เอา
นี่นะไหลพอสมควรเยอะพอสมควรแล้วก็ คนเนี้ยมันก็จะแบบ
แป๊บนึงค่ะคุณยายแป๊บเดียว
เนี่ยมันก็จะแบบนิ่ม
ขอนะ
ๆนี่นะ
ขอนะกล่องเนี้ย
กล่องไหน
นี่
เอาไปทำอะไร
ใส่สลาม
บ้าเหรอพี่จะเอาไว้ ทำ เวลาเรามีสลามทำแล้วก็ใส่เนี่ย
โอ้ขอเถอะ
ขอได้ยังไงไม่ได้
เราจะไปใส่สลามแล้ว
เราจะใส่สลามลงไปอีก สักสอง
โอ้พี่ขิมน่ะ
สามช้อนลงไปเลยนะคะแล้วจะไม่ใส่อีก มันไปได้ไหมที่เราจะไม่ใส่อีก
ทำอีกอันหนึ่งเหรอ
หมดแล้วนะ
แล้ว
คนให้เข้ากันเห็นปะ แค่ใส่ลงไปแค่สามช้อนประมาณนี้
พี่ขิมนะขอเถอะ
พี่ก็ไม่มีที่ใส่สลามเหมือนกัน
หาที่ใส่เอาสิ
นะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
แล้วก็ใส่ลงไปอีกหนึ่งช้อน
ขวัญพี่ให้อีก
ให้เหรอ
ทั้งหมดอะสี่ช้อนเลยค่ะ
เอาดิเอาดิ อ่ะนุ่มๆนะแม่ใส่บอแรกเยอะ
สี่ช้อนเลย หมดแล้วล่ะบอแหลก ไม่ใส่เยอะ นี่
อุ้ย
กลืนเนื้อกลืนไปรัวมากเลยจ้ะ ผสมบอแรก
ขอจับหน่อยสิ
เดี๋ยวไปนี่นะวิธีการผสมบอแรก
มันติดมือนะ
แต่
เดี๋ยวขวานขวัญไปจับมันได้ยังไง น้ำยาบอแรกยังไม่ได้ใส่เลย
ใส่กล่องไหนดิใส่กล่องกาวไหม
อันนี้เป็นสลามเช็ดชู่จริงๆนะคะ
ทิป
ซึมซับหมดเลย นี่ขวัญดูซึมซับหมดเลย
นะ ผสมน้ำยาก็ง่ายๆ
อุ้ยอุ้ย
มีแค่กลี
ไอ้นะไอ้นะ
นิ่งมากเลยอะ
เซอรีน นิ่มเหรอ
อ้ายว้ายลูกค้าพี่ตูน
แต่ว่ามันติดมือนะ
เด้งมากเลยอะ
อ่ะใส่ลงไปอีกนิดนึง มันติดมือ
ไม่ติดนะ
เห็นปะของพี่ก็ นุ่ม
ก็ขอใส่เถอะไอเนี้ย
ๆไม่ได้
ทำไม
เอาไว้ทำ
รู้ว่าเขียนจะใส่เอง
ใส่อะไรพี่ไม่ใส่หรอก พี่ก็จะรอให้มันแข็งเราจะรอให้มันแข็งแล้วเราก็จะทำสูตรใหม่ตอนที่มีกล่องเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วเด้อ เด้อ กล่องเก็บนะคะอย่าลืมนะคะคุณกล่องเก็บ เออเราว่าสูตรนี้ดีกว่า
ขวัญนุ่มมากเลยอะ
สูตรนั้นอีกเออลืมใส่กากเพชรอีกแล้ว
ขวัญพี่ขอก่อนแป๊บนึง
บ้าไปหรือไรเราจะยังไม่ให้คนเราจะใส่บอแรกลงไป
พี่คิม
และใส่กากเพชรนะ
ขวัญอะ จับ
เพื่อให้มันดูแบบว่า อะไรเนี่ยชอบมาลุ่งอะไรกับสลามที่เนี่ย ดีเหรอ นะ
ฉี่ปะ
ใส่กากเพชรลงไปแล้วก็ใส่น้ำบอแรกแล้วก็จะคน
ฉี่ปะ
เดี๋ยวไปหากล่องก่อนนะพี่ตูนจะเก็บ
กล่องเราไม่ค่อยมีนะ
ไม่หา
เนี่ยมันก็จะเริ่มแบบว่าดึงดึงแล้วอะ คือถ้าเราใส่บอแรกซ์น้อยมากเท่าไหร่นะเนื้อสลามมันก็ยิ่งเด้งแต่ว่าถ้าใส่น้อยเกินไปมันก็จะติดมือใช่ปะเพราะมันยังไม่เป็น มามามาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
คนด้วย เอ้า
นะ จึ๊บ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  อันนี้เราไม่ได้ใส่บอแรกซ์เพิ่มใส่ทั้งหมดนะห้าช้อนห้าช้อนชาเท่านั้นอะ เนื้อมันจะเด้งมากไม่ได้เด้งหรอกจะนุ่มมากอ่ะเดี๋ยวเราจะเอานี้ออกมา
อันนี้ค่ะที่เราทำนุ่มมากนะคะ
คือมันดีมากถ้ามันหมดเราก็จะสั่งซื้อกับเพื่อนอีก
อันนี้ให้ขวัญดีกว่า <laughs>
นะ
ขวัญพี่ให้ขวัญนะอันนี้น่ะ
โอ้ยกากเพชรเปื้อนมือ โอ้ย อันนี้แหละจะเอาไปทิ้งอันเนี้ยอันเก่า นี่
อันนี้
อันนี้เหรอ
อันนี้พี่ทำใหม่
อันนี้มันติดมือเกินไปอ่ะเอาน้ำบอแรก
นุ่ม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 
อันนี้พี่ทำใหม่นะพี่ขิมนะ
เออ
นุ่มจังเลยอ่ะ
เอาน้ำบอแรกใส่อีกนิดนึง แล้วก็ ลองแบบว่า
อุ้ยเจ็บ
ใช้มือเรานี่แหละนะคนไม่ต้องใช้อย่างอื่นคน
เอาใส่ไหนอีกนะคะก็ไม่มีกล่อง
ก็ใช้มือคนๆไป จากที่เราใส่น้ำบอแรก
พี่ตูนขอขวดกาวพี่ตูนได้ไหม
ขวดใจอยู่นี่
น้องคิดว่าจะผสมกันดีไหม
ขวัญเอาไปล้างสิ เนี่ยมันมันได้เลย
คิดว่าเราจะผสมกันดีไหม
เราจะคนไปเลย
ไม่รู้
ดีไหมคิดว่า
ติดมือไม่เป็นไรแล้วแต่ขวัญอะ
อะ
สีมันก็จะขึ้นอยู่กับขวัญเพราะว่ามันเป็นของขวัญ
ใช่
นะ นี่ คือเราตอนนี้เราเริ่มเปิดรับออเดอร์สลามแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ สามารถสั่งได้ที่
โรงเรียนอุดรคริสเตียนวิทยากับน้องการ์ตูนแล้วก็น้องขิมอาจจะเป็นน้องขวัญก็ได้เราเปิดกันสามคนเพราะว่า
ใช่
มาเลยกันทุกๆเย็นเนี่ยเราก็จะมาเล่นกันสมมติว่ามีคนสั่งสลามมาเราก็จะมาทำกันแต่ว่า จะไม่ใช่สลามสูตรขุ่นแล้วนะจะเป็นสูตรใสแล้วเนาะ
ใช่
ต้องเอาซื้อกระอีกกาวใสมาแล้วนะน้องการ์ตูน
ค่ะ
นะคะน้องการ์ตูน
ค่ะ
อ่ะดูสองสูตรนี้แตกต่างกันมากๆ
อันนี้ดูสูตรของดิฉันเด้งมาก
นี่นะคะสูตรของน้องการ์ตูน
อุ๊ยพี่ขิมทำไมมันมีอันเนี้ย
สูตรของน้องการ์ตูนแบบว่า always ก็อีกตัวนั้นน้องขวัญเอาดิออกมาใส่